มาแล้วมาแล้ว มาถึงหลังกันก่อน
ก็ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับ สมาชิกทุกๆท่านนะคะ สมาชิกใหม่สมาชิกเก่า สมาชิกที่ เคยมาดำแล้วก็ไม่ได้ออกมา วันนี้ก็มีมาก็มีพี่อีท คนหนึ่งก็ นั่งตรงไหนไม่รู้แล้วพี่อีทปรบมือให้พี่อีทหน่อยค่ะก่อนอื่นขอปรบมือให้พี่อีทหน่อยค่ะ หลายปีแล้วจากกันไปแล้วก็หวนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องสำคัญอื่นต้องขออนุญาตขอขอบคุณท่านประธาน ชุดเก่านะคะ คือคุณโกคินค่ะ คุณสมบูรณ์ผอพุทธิพงศ์และก็ทีมงานบริหาร ที่ผ่านมาสองปี ก็ถือว่า ทีมงานของเราก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง ด้วยความตั้งใจของโกคิน นะคะ เพราะว่าท่านก็เป็น เหมือนพี่ใหญ่ ท่านหนึ่ง ที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็พวกสมาชิกก็ให้ความเคารพนับถือท่าน
ขอบคุณและเกียรติ ผู้อาวุโส สมาชิกผู้อาวุโส แล้วก็สมาชิกทุกท่านณที่นี้ของไทเก๊ก ดิฉัน ขอขอบคุณ จากใจ ทุกที่ทุกท่านให้ความ ให้เกียรติ และไว้วางใจ ให้ดิฉันดำรงตำแหน่ง ประธานชมรมไทเก๊กพุนพินสัมพันธ์อย่างเป็นทางการวันนี้ ดิฉันอยู่กับชมรมมา ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปัจจุบันนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ปี ได้ร่วมเป็นครูฝึกผู้นำไทเก๊กและประสานงานกิจกรรมมาโดยตลอด ด้วยความเชื่อมั่นว่าไทเก๊กเป็นการออกกำลังกาย ที่ดีต่อร่างกายและจิตใจ เหมาะกับผู้สูงวัย และยังสร้างความสามัคคีในกลุ่มได้อย่างดี เมื่อได้รับหน้าที่นี้ เป็นประธานชมรมดิฉันตั้งใจจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ด้วยเมตตาจิต ด้วยความจริงใจ และส่งเสริมสุขภาพของสมาชิกทุกคน ดิฉันหวังว่าจะร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกิจกรรมกันอย่างอบอุ่น เหมือนครอบครัวไทเก๊กของเรา เพื่อให้ชมรมไทเก๊กพุนพินสัมพันธ์ เป็นชมรมที่มีคุณภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชมรมอื่นๆต่อไป ขอขอบคุณค่ะ
จึงร้องสั่งอะไร เฝ้าแต่ควร